ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการสร้างบันไดกันดีกว่านะคะ การสร้างบันไดทำได้ไม่ยากเลย วิธีการก็คืออันดับแรกให้เราใช้เครื่องมือ Line เขียนเส้นของขั้นบันไดขึ้นมา โดยขนาดเนี่ยสร้างตามความต้องการของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกลูกตั้งและลูกนอน โดยใช้ปุ่ม Shift ช่วยเลือก วิธีการเลือกก็คือให้กดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็เลือกนะคะ แล้วเราจะใช้เครื่องมือ Move ขยับเส้นบันไดที่สร้างขึ้น โดยอ้างอิงจุดปลายเส้นของลูกตั้ง แล้วกดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วตามด้วยปุ่ม C จะเป็นการคัดลอกวัตถุนะคะ เมื่อเราคัดลอกวัตถุแล้วให้วางบนจุดปลายของลูกนอนเส้นแรก หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มขั้นบันไดโดยการพิมพ์จำนวนขั้นที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการบันได สิบ ขั้น ให้พิมพ์ สิบ แล้วตามด้วย x แล้วถ้าเราต้องการขั้นบันได สิบห้า ขั้น ให้พิมพ์ สิบห้า แล้วตามด้วย x แบบนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการคัดลอกขั้นสุดท้ายขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น แล้วกลับด้านโดยการคลิกขวาเลือก Flip Along ตามด้วย Green Direction จะได้ขั้นบันไดที่กลับเป็นอีกด้าน แล้วเลื่อนในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือ Move เพื่อขยับขั้นบันไดที่สร้างขึ้น แล้วก็จะกด Ctrl C เพื่อเป็นการคัดลอกวัตถุเหมือนในตอนแรกเลยนะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์จำนวนขั้นเท่ากันกับที่เราพิมพ์ไว้ในตอนแรก หลังจากนั้นทำการต่อเติมให้ได้แนวทางในการดึงพื้นผิวดังกล่าว สุดท้ายเราจะใช้เครื่องมือ Push Pull ดึงผิวโมเดลส่วนแรกให้ยื่นออกมาตามขนาดที่ต้องการ แล้วดึงส่วนหลังให้ยื่นออกมาด้วยขนาดที่เท่ากัน เท่านี้เราก็จะได้บันไดแล้วล่ะค่ะ